กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขสุขคนสมองสบอน บรรยากาศหนาวหนาวพี่น้องก็กี่ซบแม่น้องแก้มบุ๋มจนเละ ตอนนี้กำลังสิไปลิ่น เอามันไปสู่หญ้าเถามกพิงไพอยู่เฮือนแล้วเนาะ กำลังย่างพี่น้อง ท้องผ้า หนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แต่ว่ามีน้ำหมอกน้ำพี่น้อง มีคนบ่เฮือนนี่ คิดว่าบ่อยู่ซะดอกโอ้ยกำลังสิเอามันมาสู่มุก
ฮะ
กำลังสิเอามันมาสู่มุก
ชูได้เล็กขี้ขี้หาย
โอ้ยตายดิเป็นยังคือขี้อ่ะ โอ้ยบ่อยากนั่งใกล้ปานใดได้เดี๋ยวนี้
เอาก็ล่างแล้วเฮ้ย
<laughs>
ไข่และชิ้นแตก
อิ้วขี้เหี้ยขี้ห้วยว่าซั่นเจม
สิไปใช้มือนี่
ยาเท้าขี้เหี้ยบ่ ฮะ
บุถามเขาก็อย่านะ
เขาบ่จัก บ่ว่าขี้มุกไว้
จักนะ บ่ได้มกแล้วขี้แล้วก็ว่อยอยู่ห้องน้ำผู้เล็กก็
เออโอ้ยไผก็หากะดังโอ้ยหากะลุกประจักนี่นะ
หาก็ลูกเป็นหนาว
เออ
ไปใช้มือนี่
บ่ได้ไปสายพังเบิงลังเทื่อก็ไปขายของบุญอาจารย์
ไปบุญอาจารย์
มื้ออื่นเออมื้อนี้แหล้วตอนแรงบ่ฮู้ว่ามีหยังบุญนะ
ใช่อาจารย์ทางไหน
อาจารย์น่ะบ่
เออ
ยามมื้อเช้าก็สินั่งพิงไผแบบนี้แหละพี่น้อง พอมันหนาวแฮงพี่น้องเอ้ย
พาผู้เฒ่าพิมพ์พาย
หนาวอดีอโลได้
ลูกหลานเลย
หนาวจนสั่นวางซองเสมอแห่งหนาวแห่งเนาะ
ฮ่าเจ้าคืนวันนี้เขาจะใส่
จนจ้อง ผู้เฒ่าน่ะจ้องอะไรได้
วันนี้เขาชิบนอนน้ำเขาเขาอดชาเอาให้ผัวเขามา
น้ำ มานอนนั่นนี่แห่งกระติกแหละ
บ่ได้กระติก
เพิ่นสิมานอนเฮือนเพิ่นเอง
สิเอาโทนมาก็จะขึ้นมาก็จะนอนอยู่นี่ บ่ได้ยากนอนนี่เนี่ยหันยากได้
<laughs> ยากแนวใด
ยาก
จักเลยหยาเอ้ยเฮาสิซ้ำเจ้าอยู่บ่
จังหวะนี้เนี่ยญาติบ่มีผู้ชมคอย
อืม แต่เก่ายังว่ายายเอิ้นเอกเอกเนาะยามมื้อเช้าหนาว
อยู่น้ำดี
เอ้ยดังไผดังไผ
ดังไฟนายลูกดังไฟลูกดังไฟ
เมื่อคืนนี่พันเห็นเล่าได้เมื่อคืนนี่ พันเห็นได้
บ่แล้วคันมันบ่คันมันบ่ตายคอยก็บ่ถูกบ้านนี้ดอก
เล่าแล้วดังไผเจ้าดิพิงเนาะ
บ่ดังก็คอยลูกดังกับมันปากอยู่
อืมเป่งเป่งเนาะ
อืม
ยามมื้อเช้าเนาะ
ยามมื้อเช้ามา
ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
จะตายสิ
เพ่งเพ่งแหล้ว
อะไร คอยเว้า
ความตายบ่ตีดอก
ผู้เดียวคอยดอก หน้าฐานทน เห็นยังอยู่
หนาวพี่น้องเอ้ย นั่งพิงไฟนำกัน
เจ้าสิไปก็ไปไปผู้เดียว ก็ก็วิธีบอก
ไปผู้เดียวกี่กีบเมื่อโรงเรียนแล้ว
เมื่อแล้ว
อืม กองไผ่เพิ่นก็กองน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอามันมาสู่เพิ่นบกเพิ่นว่าขี้เหียขี้ห้วยอยู่พุ่นน่ะ ตอนนี้มาฮอดปากซองแล้วพี่น้องมาซื้อลูกศอกลูกซีนพี่น้องจ้า หนาวแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> มาคนเดียว ไข่ลูกก็บ่มีตอนได้สิได้สิตอนแลง
ฟังเบิ่ง
พักเบิ่งตอนแลง ซีนเศษงัวหรือเศษหยังสาว
เห็น
เนื้อใส่จับขึ้นดูค่ะ
คิด
เศษงัว ได้แต่หาสิบบ่ รูดหันก็บ่ได้ มันคือมีปากมีหยังนำซะ ตอนนี้เฮามาฮอดปากซองแล้วพี่น้อง
เอาไปจามบ่
เขาเจ้าเอาแบบนี้บ่ไปจาม แต่ว่ามันก็แพงเนาะ ต้องเฮ็ดน้อยๆเอาหั่นแหละ ลูกชิ้นเพิ่นพี่น้อง แบบว่าแหนมแบบแดงๆน่ะมีบ่ตัวยาวๆน่ะ มีแต่ตัวสั้นบ่ ลูกชิ้นปลามีอยู่
มีได้
เบิ่งลูกชิ้นปลานี่แหละเฮาขาด อันนี้ก็ได้อยู่เนาะ แข็งๆแบบนี้ได้แล้ววะเนาะ
มันอากาศเย็นหลายแล้วมันใส่ตู้มันน้ำมันแข็ง
เออ เออ มันอากาศเย็นแต่น้ำมันพืชยังก้าง
เนี่ย
อุ้ยหนาวหนาวหนาว หนาวแห้งเด้อจ้า ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นยังเหลืออยู่ได้อยู่เฮือนน่ะ เออ มันบ่ได้ค่อยได้ขายปานใดมันหนาวเนาะ บุญนุนสมบูรณ์ก็ฮอดบ่มีฮอดคน
บุญอยู่ที่เมืองเรื่องนี้เด้บ่ได้มีคนมันล้มเพิ่นมันรถล้ม
บ่ เออ ลูกชิ้นใหญ่บ่นี่ ทงเท่าไหร่นี่นะ มันมีจักลูกวะ
ไม่ได้เขาขายสองลูกหาพัน
สองลูกบ่ เขาปิ้งเอาแต่ว่าลูกชิ้นอันนี้
อืมปิ้งก็ได้หนึ่งก็ได้
เออ สองห้า หนึ่งสอง สาม ห้า
สิบห้าสิบห้า
โลหนึ่งห้าสิบพันพี่น้อง กระปองละเอาแบบนี้บ่ว่าไปจามนะวะ สี่บ่ได้บ่นี่ เขาส่งสี่สิบห้าบ่ จะไปจามขายพี่น้องเลย
เอาเบิด สองโลเนี่ย
สองโลบ่นี่ แล้วจะอีหยังมันอ่ะ ใส่แล้วเนาะ สองโลกับบริรูดบ่เก้าหากับบ่ได้บ่ เบิดแล้ว <laughs> ตีนแล้วก็โอ้ยลืมเอาแหนมตีนไก่เนาะ โคตรหนาวโคตรหนาวเลย มันคือตีนน้อยตีนเหี่ยวแท้นี่ มีแต่สำนี่บ่ จะไปขายแบบใดจัน จักอันต่อ ขายบุญบ่
ไปอัน กินดู ทอดขาย
เออ
ทอดขาย
จักจักตีนต่อแนวใด
อะไรฮะ
สองตีนต่อหาบ่ เจ้าขาทอดขายนะสองตีนต่อหาบ่
สามดิ
อืม มันตีนน้อยเนาะนี่
เดียวกับสองพัน
เออ
จะตื้มเขาอีกสาม
มีสามสิบเอ้า
มันนักน้ำก้อนนี่แหละเจ้เอ้ยฮักเด้อค่ะน้ำก้อน
โลครึ่งเลย
<laughs> เบิดขากแล้วบ่เอามาเทใหม่หนูเด็กกู มันเป็นแนวใด
โลครึ่ง
น้ำก้อนโอบแห้งเนาะ <laughs> จะจับอันเดียวกัน
ญาติกัน
เออดิเห็นบ่เรามาเทใหม่เลยเห็นบ่
ไก่ตกกัน
เลือกตีนไก่พี่น้อง
เออ เนี่ยกันละบ่
เออ
เออ ไปใช้อะไรเจ้า
ไปสิจัก
อ้าว
อิหยังแหละ
นี่
อิหยังแหละ
อีหยังเลยข้อยบ่ได้ฮู้เรื่องใด
เอานะ อันนี้อู้สมา ติดแหงแหงติดกล้อง
อืมเอามา
โพสต์ขายซะก่อนโพสต์ออเดอร์ตอนตอนสวย
โพสต์ขายบ่
มีออเดอร์แล้วก็ แรกลงมาเอา
เออเรานั่นล่ะโพสต์ขาย
อืม
ลงทางเฟซอืม
โพสต์ขาย
เออ
เราขายในเฮือนเด้
อืม
ว่านนี่ก็ ปิดห้านไปเฮือนอยู่
อืม
เปิดห้านมือหนึ่งปิดเปิดห้านมือหนึ่งปิดลูกค้ารำคาญ
อืม เออ ลูกค้าพวกเขาหิวเขาก็รอเลย
เขาด่าหัวเลย เออซื้ออาหารอยู่ที่ ขาย
เฮากับบุญบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องบุญบ้านนาจารเนาะแม่น้องแก้มบุ๋มสิไปมื้อนี้ วงก็บ่ได้ใหญ่น้องนัดบ่อยากไปนำซะ วงวงน้อยๆ
ไข่นี่ขึ้นเด้อค่ะสิบสาม
ขึ้นแล้วบ่
ขึ้นว่านี้
หน่วยงามเนาะ
โอ้
งาม
หน่วยใหญ่
อันมื้อนี้นะเขาส่งมาบอกว่าอันส่ง ห้าสิบสองแล้วมื้อนี้
อืม
อันนี้ยังหาสิบห้าสองแสนห้าสิบห้า
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวมันนำก้อนนี่ฮักหน่อยเด้อ
จ้า
ไล่ไล่นี่จักสิหาตีน <laughs> แม่ค้าก็ต้องแม่ค้านะพี่น้องเอ้ย เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อป้าลุงเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี